สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ กลับมาเรียนภาษาไทยกันอีกแล้วนะคะกับครูน้ำอัญชุลีพรกัมพีระค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ในวันนี้ครูน้ำมีผลไม้จะมาให้นักเรียนได้ชมกันค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่านี้เรียกว่าผลไม้ชนิดใดคะ ใช่แล้วล่ะค่ะนี่นะคะก็คือองุ่นนั่นเอง เด็กๆชอบทานเหมือนครูน้ำไหมเอ่ย และเด็กๆทราบไหมคะว่าองุ่นเนี่ยเขาสะกดแบบไหนไหนเราลองสะกดพร้อมกันสิคะออาอาหองออุนองุนไม่เอกงุนอะงุ่นยอดเยี่ยมเก่งมากค่ะ และคำว่าองุ่นนี้นะคะเด็กๆสังเกตไหมคะว่า เวลาที่เราเขียนคำเราไม่เห็นหอหีบเลยนะ แต่ทำไมเวลาอ่านเราถึงต้องอ่านเหมือนกับมีหอหีบด้วย นี่แหละค่ะ เราเรียกมันว่า อักษรนำซึ่งในวันนี้นะคะ เราจะไปเรียนรู้กันในเรื่องของอักษรนำนั่นเอง ซึ่งอักษรนำนะคะจะเป็นแบบไหน แล้วก็มีกี่ประเภทด้วยกัน เดี๋ยววันนี้เราไปเรียนรู้พร้อม ๆ กันเลยนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลย สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของอักษรนำ อักษรนำหมายถึงคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกัน ประสมสระเดียวกัน พยัญชนะตัวแรกออกเสียงอะกึ่งเสียง พยัญชนะตัวหลังออกเสียงตามสระที่ประสม และออกเสียงวรรณยุกต์ตามพยัญชนะตัวแรก โดยอักษรนำแบ่งออกเป็นคำที่มีอักษรสูงนำ คำที่มีอักษรกลางนำ คำที่มีหอหีบนำ และคำที่มีออ่างนำ เรามาเริ่มดูกันที่คำที่มีอักษรสูงนำ พยัญชนะตัวแรกจะเป็นอักษรสูง ได้แก่ ขอไข่ ขอขวด ชอชิง ถอฐาน ถอถุง ผอพึ่ง ฝอฝา สอสลา สอฤษี สอเสือ และหอหีบ หรือที่นักเรียนมักจะท่องกันว่า ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ส่วนพยัญชนะตัวหลังจะเป็นอักษรต่ำเดี่ยว ได้แก่ งองู ยอหญิง นอเนน นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน และลอจุลา หรือที่เด็กๆมักจะท่องกันว่า งูใหญ่นอนนะ ริมวัดโมลีโลก เรามาลองดูคำที่มีอักษรสูงนำกันนะคะ ขณะ ขนบ ขนม ขนาด เฉลียว ฉลาด ฉลอง เฉลิม เถลิง ถวาย ถนัด ถนน สรุป สนุก สนอง สนาม ข้อสังเกตคือคำที่มีอักษรสูงนำเวลาอ่านจะเหมือนมีหอหีบอยู่ด้วย เช่น ผลิต อ่านว่า ผลิต ฝรั่ง อ่านว่า ฝรั่ง เสวตอ่านว่า เสวต สยาม อ่านว่า สยาม ตะหงิด อ่านว่า ตะหงิด ต่อมาเรามาลองดูคำที่มีอักษรกลางนำกันบ้างค่ะ คำที่มีอักษรกลางนำพยัญชนะตัวแรกจะเป็นอักษรกลาง ได้แก่กอไก่ จอจาน ดอชฎา ตอปะตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา และออ่าง หรือที่เด็กๆมักจะท่องกันว่า ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง และพยัญชนะตัวหลังจะเป็นอักษรต่ำเดี่ยว ได้แก่ งองู ยอหญิง นอเนน นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน และลอจุลา เรามาลองดูคำที่มีอักษรกลางนำกันบ้างค่ะเด็กๆ กนก จมูก จรัส จรวด ตนุ ตวาด ตลก ตลาด ตลอด ตวัด ปลัด ปรอด อาราม อร่อย อเนก องุ่น ข้อสังเกตคือ หากพยัญชนะตัวแรกเป็นอักษรสูง ได้แก่ ขอไข่ ขอขวด ชอชิง ทอฐาน ทอถุง ผอพึ่ง ฝอฝา สอสลา สอฤษี สอเสือ และหอหีบ ส่วนพยัญชนะตัวหลังเป็นอักษรกลางหรืออักษรต่ำคู่ การอ่าน จะออกเสียงเรียงพยางค์ไม่ต้องออกเสียงเหมือนมีหอหีบนำ เช่น ผัดไทย อ่านว่า ผัดไทย สบู่ อ่านว่า สบู่ เผชิญ อ่านว่า เผชิญ แสดง อ่านว่า แสดง สภาพ อ่านว่า สภาพ ต่อมาเป็นคำที่มีหอหีบนำสำหรับคำที่มีหอหีบนำพยัญชนะตัวแรกคือตัวหอหีบและพยัญชนะตัวหลังจะเป็นอักษรต่ำเดี่ยวได้แก่งองูยอหญิงนอเนนนอหนูมอม้ายอยักษ์รอเรือลอลิงและวอแหวน เรามาลองดูคำที่มีหอนำกันค่ะ งอก หงาย แงน หญิง ใหญ่ ย่า หนาม หนู หนัก หมอ หมอก หมาย หยิก หยุด หรือ หรูหรา หลาน หลับ หลงไหล หวาน ต่อมาเป็นคำที่มีออ่างนำจะมีอยู่เพียง4คำได้แก่ อย่า อยู่ อย่าง และอยากค่ะ ต่อมาเด็กๆมาช่วยกันหาอักษรนำจากข้อนี้ดูนะคะ มีคำว่าอะไรบ้างที่เป็นอักษรนำ เก่งมากค่ะในข้อนี้มีอักษรนำอยู่3คำได้แก่ตลาด สลับ และถลำ ข้อถัดมาเด็กๆลองหาอักษรนำจากข้อนี้ดูนะคะ ยอดเยี่ยมมากค่ะมีอักษรนำอยู่3คำด้วยกันนั่นก็คือขนุน ขนาด และสนอง และในข้อนี้มีอักษรนำทั้งหมดกี่คำคะเด็กๆ เก่งมากค่ะในข้อนี้มีอักษรนำอยู่3คำได้แก่กนก สลาย และจรวด นะคะเด็กๆหลังจากที่เราเรียนกันไปอักษรนำจริงๆแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะคุณครูเชื่อมั่นว่าเด็กๆจะต้องนำไปใช้ได้อย่างถูกต้องแน่นอนเลยค่ะที่สำคัญนะคะเพื่อเป็นการทบทวนความรู้ความเข้าใจของเราเด็กๆอย่าลืมทำกิจกรรมท้าทายที่คุณครูได้ให้เอาไว้นะคะนอกจากนี้เรายังต้องไปทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มพูนความรู้ความเข้าใจในเรื่องอักษรนำของเราด้วยค่ะ แล้วครั้งหน้านะคะเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในเรื่องอะไรเด็กๆต้องคอยติดตามนะคะสำหรับวันนี้ค่ะคุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ